หุ้นที่เล่นง่ายที่สุดคือหุ้นที่ up trend ไหลขึ้น มันจะเกิดการ continuous คือไหลต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดเราเอาเงินเราไปใส่ในหุ้นขาลง มันก็จะลงต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เช่นกัน สวัสดีครับสำหรับ ไลน์ Group เทคนิค สองพันยี่สิบห้า นะครับ เราเจอกันทุกวันไม่เว้นวันหยุด recall กันวันละ สิบถึงสิบห้า นาทีเอาหุ้นกราฟสวยมาคุยกัน ในช่วงวันหยุดเราจะมีการสแกนหุ้นกันนะอย่างเงี้ยผมจะให้ดูหุ้นที่ติดสแกนทำการบ้าน ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นสูตร up trend เราดูเพื่อเราจะได้รู้ว่าเราตามกันมาแล้วเป็นแบบไหนเห็นไหมครับ เราไม่ต้องสนใจอย่างที่ผมบอกนะว่า SET Index จะลงไปแค่ไหน จะผ่านพันสองไหม แต่สุดท้ายอะถ้าเกิดสมมุติว่าเราถือหุ้น Advance นะอันนี้ผมไม่แนะนำการลงทุนนะ ยกตัวอย่างให้ดูว่าเฮ้ยต้องไปสนใจไหมเซ็ตจะผ่านพันสองไหมเซ็ตจะเอ่อไม่ผ่านแล้วจะลงมาเหลือพันหนึ่งเท่าไหร่แล้วจะลงไปเหลือพันหนึ่งไหมไม่เกี่ยวกันครับ เราดูหุ้นเป็นรายตัวถูกไหมครับ ถ้าสมมุติว่าเราดู Advance เห็นไหมครับ ถ้าใครถือ Advance มาตั้งแต่ตรงเนี้ยครับ ดูเนี่ยเห็นไหมสองร้อยหก ตรงเนี้ยเราก็ยังถือต่อไม่เห็นเป็นไรนี่ถูกไหมครับอ่ะสมมุติเราถือมา สองร้อยหก นะณวันนี้เห็นไหมครับ ก็ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เราอาจจะ take profit ตรงนี้ไปบ้างสักนิดหน่อยนะครับนะตรงนี้ถือมา overall ก็ยังบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์โดยไม่ต้องไปดู เฮ้ยเซ็ตจะไปพันสองเปล่าเอ้ยเซ็ตจะหลุดพันสองหรือเปล่าเซ็ตจะไปพันสามได้ไหมไม่เกี่ยวกัน เราดูเป็นรายตัวนะครับเพราะ Advance ถ้าเกิดใครถือมาเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยถือมาแบบนี้เห็นยัง เพราะฉะนั้นเป็นไงครับ มัน up trend เห็นป่ะหุ้นที่เล่นง่ายที่สุดคือหุ้น up trend เนี่ยอย่างเงี้ย up trend up trend up trend สมมติซื้อเราถือไปมันก็ up trend ไปเรื่อยๆแบบนี้ up trend ไปเรื่อยๆแบบนี้เห็นไหมครับ มันง่ายถูกไหมแต่ถ้าเกิดในทางกลับกันสิ เรามาเล่นในตอนขาลงเห็นไหมฮะเนี่ย down trend ใส่เงินเข้าไป cut cut เนี่ยขาลงขาลงแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ยถ้าเล่นขาขึ้นเห็นปะมันง่ายเห็นปะยังไงมันก็ up trend นะมันไหลไปตามเทรนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยหลักการอีกอันหนึ่งคือ ซื้อตอนย่อไม่ซื้อตอนยอดนะครับณวันนี้ถ้าเกิดใครตามกันมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระยะกลางหรือระยะสั้น ถ้าระยะสั้นเนี่ยเราถือตรงนี้ถูกไหมครับ ณวันนี้เห็นไหมรอบนี้เรา สิบหกเปอร์เซ็นต์ละ แต่ถ้าเกิดหลุดตรงกรอบตรงนี้ครับ ปึ้ง เรา take profit ทันทีเลย สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์อันนี้พูดในเชิงเทคนิคนะครับ ไม่แนะนำซื้อถือขายนะ เทคนิคมันบอกว่าหลุดตรงนี้ไม่เอาละแล้วลงมารอข้างล่างใหม่ โอเคไหมครับ มันเล่นเป็น sideway up เพราะยังไงมันก็อยู่ในขาขึ้น ผมทำให้อย่างเงี้ยเนี่ยขาขึ้น เพราะฉะนั้นกระแสน้ำมันไหลไปทางนี้เพราะฉะนั้นต่อให้มันลงมาแต่มันก็ไหลพัดไปไหลพัดไปทางนี้ แต่ถ้าเกิดหลุดตรงนี้เราเลิกนะครับ สมมุติเรามาตั้งซื้อตรงนี้นะ หลุดตรงนี้เราเลิกแสดงว่ามันไม่ใช่ละ กระแสน้ำมันเปลี่ยนทิศทางละ โอเคไหมครับ นี่ตัวแรกคือ Advance ตัวที่สองดู True สื่อสารเนี่ยเรา bullish กันมาตั้งแต่ตั้งแต่ปีที่แล้วแหละ ถูกไหมครับ True เห็นไหมเราไม่ต้องสนใจครับอุ้ยเซ็ตจะลงไป แปดร้อย เปล่าเฮ้ยเซ็ตจะขึ้นกลับไป หนึ่งพันสามร้อย เปล่า ไม่เกี่ยวเลยครับ แต่ถ้าถือ True มาตรงนี้เห็นไหมตั้งแต่เส้นเนี้ย support เห็นไหมครับ ขึ้นมา ณวันนี้เท่าไหร่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับนะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เราต้องซื้อตอนย่อ ไม่ซื้อตอนยอด ซื้อตอนย่อ ไม่ซื้อตอนยอด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าอ่ะใครซื้อรอบนี้ sideway up ถูกไหมครับ เราถือตรงนี้ใช่ไหมซื้อตรงนี้ ณวันนี้เท่าไหร่ครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ละ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดหลุดตรงนี้ครับ หลุดกรอบปึ้ง มันคือจุดในเชิงเทคนิคคือการ take profit take profit ตรงนี้เห็นไหมเราเอาแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ พอ เราไม่สามารถไปถือไปถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ได้หรอกเห็นไหมไม่มีใครซื้อหุ้นที่จุดต่ำสุด แล้วไปขายสูงสุดได้นะครับ เราซื้อตอนผงกหัวขึ้น แล้วขายตอนปักหัวลง โอเคไหมครับ เพราะตรงนี้ถ้ายังไม่หลุดไม่มีปัญหาครับ ถ้าหลุดตรงนี้ปึ้งผมเลิกก่อนนะ เทคนิคบอกให้เลิกก่อนนะ แล้วก็มารอที่กรอบล่างใหม่นะอ่ะตัวถัดไปครับ เรามาดูกลุ่มธนาคารนะ ธนาคารอ่ะ เอส ซี บี เอส ซี บี เป็นไงนะ เอส ซี บี เนี่ยเห็นไหมครับ ก็ยังเป็น up trend แต่ตรงเนี้ยมันย่อลึกลงมาแล้ว เห็นไหมครับ แล้วตอนที่มันย่อลึกลงมาผมบอกเห็นไหมครับ เนี่ยให้มันเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ก่อน ยก low ยก high ขึ้นไป เพราะฉะนั้นตรงนี้เห็นไหมครับ ยก low ยก high ละ เห็นยัง เพราะฉะนั้นยก low ยก high ละ เห็นยังครับ เพราะฉะนั้นไม่หลุด เห็นไหมไม่หลุดไม่มีปัญหาอะไรครับ แต่ถ้าหลุดตรงนี้เฮ้ยแสดงไม่ใช่ละ take profit กลับลงมาก่อน ถ้าหลุดตรงนี้เลิกทุกกรณี ไม่หลุดไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไปได้อยู่นะครับ เป็นการขึ้นและเป็นการย่อลึกนะครับ แต่ถ้าหลุดตรงนี้เลิกนะครับ หนึ่งหนึ่งสาม ตรงนี้ไม่ได้ K-Bank K-Bank เป็นไง เห็นไหม ดูทรงดิครับ การดูเทรนด์ผมสอนแล้ว ให้ดูที่ time frame week เวลาดูเทรนด์ให้ดู time frame week ณ วันนี้ยังเป็น up trend อยู่ เห็นไหมครับ up trend นะ เห็นยัง เนี่ยดูรอบนี้ รอบ cycle นี้ up trend ขึ้นไป up trend ขึ้นไป แต่ต้องซื้อตอนย่อๆ ไม่ซื้อตอนยอดยอดเห็นไหม ซื้อตอนย่อๆ ไม่ซื้อตอนยอดยอดเห็นไหม ซื้อตอนย่อ ไม่ซื้อตอนยอด เพราะฉะนั้นตอนยอดอย่างเงี้ยผมไม่เล่นละ แต่ตอนนี้เราจะเห็นกรอบ sideway นี้ กรอบนี้เห็นไหมครับเนี่ย คือกรอบ sideway เห็นไหมครับ นะ ซื้อล่างขายบน ซื้อล่างขายบน แต่เราไม่สามารถขายที่จุดสูงสุดได้ เราขายเมื่อผงกหัวลง พอหัวลงแค่ไหนครับ หลุดตรงนี้เห็นไหม หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ปึ้ง take profit แล้วมารอตรงนี้ เราจะใช้แบบนี้เสมอเลย พอจะมองออกไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวผมสแกนให้อีกหลายตัว เดี๋ยวลองดูนะครับ มือเก่ามือใหม่ก็เรียนได้เน้นการทำกำไรแบบไม่ต้องเฝ้าจอ สวัสดีครับ ผมหมออั้นนะครับ ตอนนี้ผมมีโปรพิเศษลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งแถม หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เท่านั้นนะครับ ผมเป็นเจ้าของเพจและ YouTube รวยหุ้นง่ายๆ สไตล์ Dr.A และเจ้าของหนังสือรวยหุ้นง่ายๆ สไตล์ไฮบริดและกลยุทธ์หุ้นไฮบริดครับ คอร์สแรกนะครับเป็น Pre-order รุ่น สามสิบเอ็ด ที่หลายท่านถามต้องขออภัยตอนนี้ โซเอาไม่รับแล้ว ตอนนี้ผมรับเป็น ไฮบริดนะครับ เบสิกพื้นฐานการลงทุนหุ้นไฮบริดรุ่นที่ สามสิบสอง ของเราจะสอนทั้งหุ้นไทยหุ้นนอกทองคำกองทุนคริปโต ดูพื้นฐานอ่านกราฟเทคนิค สอนตั้งแต่พื้นฐานจนเจาะลึก มือเก่ามือใหม่เรียนได้หมด เริ่มเรียน สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จริง ตอนนี้เป็นโปรโมชั่น หนึ่งแถมหนึ่ง Pre-order นั่นหมายความว่าผมแถมคลิปรุ่นปัจจุบันในส่วนที่เป็นเนื้อหาหลักรุ่น สามสิบเอ็ด และผมมีการสอนตีกราฟวางแผนเทรดให้ทุกสุดสัปดาห์ สอนเสร็จผมเอาลงให้เลย ส่วนคลิปรุ่นที่ สามสิบเอ็ด ผมจะลง delay ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ ไม่เกิน สอง สัปดาห์ ตอนนี้ Pre-order สี่พันเก้าร้อย บาท จากราคาเต็ม ห้าพันเก้าร้อย บาท นักเรียนเก่ามีส่วนลดพิเศษนะครับ สมัครแล้วเข้ามาเรียนไปก่อนได้เลย เป็นการปรับพื้นฐานถึงเวลาจะได้เรียนจริงอีกหนึ่งรอบ การเรียนสอนสดสัปดาห์ละ สอง ครั้ง ครั้งละ สอง ชั่วโมง ใช้เวลาเรียนทั้งหมด หก สัปดาห์ ส่วนใหญ่มักจะเป็นวันอังคาร สองทุ่มครึ่ง และวันพฤหัส หกโมงเย็น ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ สอนผ่าน Facebook กลุ่มปิด สามารถดูย้อนหลังได้ หนึ่ง ปีเต็ม หลักการนะครับ ดูพื้นฐานอ่านกราฟเทคนิค เราจะมีการสรุปตลาดวางแผนเทรดให้ทุกวันอังคาร Mindset Money Management หุ้นไทย หุ้นนอก ทองคำ กองทุนคริปโต งบการเงิน การประเมินมูลค่าหุ้น หุ้น หก ประเภท Fund Flow and Business Cycle และเอา paper สวยๆ มาอัปเดตกัน อ่านกราฟเทคนิคครับ เริ่มตั้งแต่การตั้งค่ากราฟเลย ผมจะใช้เป็นโปรแกรม Trading View Trend Line แนวรับแนวต้าน Trend Following หรือการเทรดตามเทรนด์ แท่งเทียน Price Pattern Risk Reward Ratio ทฤษฎีดาว Elliott Wave Fibonacci สูตรสแกนหุ้น และพิเศษครับ ผมจะมีการสอนตีกราฟวางแผนเทรดให้ทุกสัปดาห์ เป็นการสุดสัปดาห์นะครับ วันศุกร์หรือวันเสาร์ ท่านไม่จำเป็นต้องเรียนตรงเวลาก็ได้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเมื่อไหร่ของมุมโลก สามารถเรียนได้ครับ สามารถดูย้อนหลังได้หนึ่งปีอยู่แล้ว และในระหว่างที่เรียนผมจะมี ไลน์ กลุ่มให้สอบถามได้ในขณะเรียน ไลน์ กลุ่มจะมีการวางแผนเทรด อัปเดตตลาด สรุปตลาด พูดคุยทั่วไปและถามตอบนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของรุ่น สามสิบเอ็ด ซึ่งตอนนี้ปิดรับแล้วนะครับ จะเรียนกันทั้งหมด สิบสอง ครั้ง ใช้เวลาเรียนทั้งหมด หก สัปดาห์ ตอนนี้ขออนุญาตเป็นรุ่น สามสิบสอง และผมจะเอาเนื้อหาที่เป็นเนื้อหาหลักในรุ่น สามสิบเอ็ด กำลังทยอยลงให้แล้วนะครับ ดังนั้นสมัครเข้ามาเรียนไปก่อนได้เลย คอร์สที่สองครับ อันนี้ หนึ่ง ปีผมสอนครั้งเดียว ใครเข้ามาทีหลังต้องเรียนกับคลิป ตอนนี้ผมยังสอนสดนะครับ เป็นเทคนิคหนึ่งศูนย์สอง เช่นเดียวกันนะครับ ใช้ได้ทั้งหุ้น ทองคำ กองทุนคริปโต สอนตั้งแต่พื้นฐานจนเจาะลึก เรียนทุกวันจันทร์ สองทุ่มสิบห้า นาที ใช้เวลาเรียนทั้งหมด สิบ ครั้ง สิบ ชั่วโมง จะเริ่ม สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านไม่มีปัญหา ไม่มีพื้นฐาน ไม่มีปัญหานะครับ ผมแถมคลิปเทคนิค หนึ่งศูนย์หนึ่ง ของปี สองพันยี่สิบห้า ให้ด้วย เริ่มตั้งแต่การตั้งค่ากราฟ โดยการใช้ Trading View Trend Following Trend Line โซนราคา กราฟแท่งเทียน Price Pattern แบบ ศูนย์ถึงร้อย จุดซื้อจุดขาย เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ Stochastic อาร์ เอส ไอ ที เอส ดี เอ ไอ Indicator และ อี เอ็ม เอ ส่วนใน หนึ่งศูนย์สอง ที่เราจะเรียนกันต่อเนื่องไปเลยครับ Bollinger Band Heikin Ashi Reward to Risk Ratio การแบ่งไม้ซื้อ การแบ่งไม้คัด ทฤษฎีดาว Elliott Wave Fibonacci ตั้งแต่พื้นฐานจนถึงประยุกต์ กราฟเทคนิคกับหุ้นกองหลัง กฎสูตรแก้ดอย วี อาร์ วี พี ดี ไอ โอ เอส ซี โอ บี วี และสูตรสแกนหุ้นครับ ถ้าท่านสนใจและอยากประสบความสำเร็จเหมือนนักเรียนของผมในรอบ สี่ ปี และตอนนี้เข้าสู่ปีที่ ห้า แล้วนะครับ สามารถที่จะสมัครได้เลยนะครับ ตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษของเดือนพฤษภาคม ไฮบริด หนึ่งแถมหนึ่ง รุ่น สามสิบสอง แถมคลิป สามสิบเอ็ด ราคา สี่พันเก้าร้อย บาท จากราคาเต็ม ห้าพันเก้าร้อย บาท เทคนิคอล หนึ่งศูนย์สอง แถมคลิป หนึ่งศูนย์หนึ่ง โปรพิเศษตอนนี้ หนึ่งแถมหนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับ ห้าพันเก้าร้อย บาท และพิเศษสุดสมัครตั้งแต่วันนี้ไม่เกินเที่ยงคืน สามสิบ พฤษภาคมนี้นะครับ สมัครทุกคอร์สจะเป็นราคา เก้าพันแปดร้อย บาท จากราคาเต็ม สองหมื่นสามพันหกร้อย บาท นักเรียนเก่าจะมีส่วนลดพิเศษ ถ้าท่านสนใจเจาะลึกระบบเทรด เจ็ด ระบบบวกกับเวิร์กช็อประบบเทรด เจ็ด ระบบ อันนี้จะเป็นคลิป ยี่สิบ ครั้ง ยี่สิบ ชั่วโมง สามารถซื้อเพิ่มเติมได้ในราคา สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ สนใจ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ แอท doc tor underscore a หรือสแกน คิว อาร์ code นี้ได้เลยครับ ที่นี่สมัครช้าหรือเร็ว วันเรียนวันสุดท้ายคือวันเดียวกัน สมัครก่อนได้เปรียบแล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ อ่ะ ตัวถัดไป ดูสิ เค ที บี เค ที บี เป็นไง เออ เห็นไหม ตอนนี้เห็นไหมครับ เนี่ยเราไม่ได้สนใจ เห็นไหม ไม่สนใจว่าเซ็ตจะไปเท่าไหร่ เซ็ตจะลงมาเท่าไหร่ แต่ถ้าเรามี เค ที บี เราจะทำอะไร ถ้าสมมุติว่าเราถือกันมาตั้งแต่ตรงนี้เห็นไหมครับ ฟื้นขึ้นมาเนี่ยเห็นไหม ยืน สิบหกจุดห้า ได้ อ่ะ เราซื้อตรงไหนตรงนี้ ปึ๊บ ขึ้นไปสูงสุดเท่าไหร่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ ถ้าใครถือกันมา ถ้าเกิดหลุดตรงนี้เรา take profit เห็นไหมครับ ถ้าหลุดโซนนี้เราจะออกหมด เพราะฉะนั้นเรา take profit ได้ที่ตรงนี้ครับ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พอแล้ว เราไม่สามารถแบบอุ้ยไปขายที่ สี่สิบแปด หรอก อ่ะ หลุดตรงนี้บางคนอาจจะแบบเฮ้ยออกหมด กลับเข้าไปใหม่ก็ได้อย่างเงี้ยนะครับ แต่ผมบอกแล้วนะกรอบเนี่ยมันไม่หลุดไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับ ถ้า สมมุติตรงนี้เห็นไหมยก low ยก high กลับขึ้นมาแล้วยก low ยก high แล้ว ตอนนี้ Sto ยังสูงอยู่ รอย่อก่อนทำยังไงก็ได้ห้ามหลุดตรงนี้ครับเนี่ยยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งถ้าดื้อสุดๆ ห้ามหลุด low เดิม ห้ามหลุดแถวนี้นะครับนะห้ามหลุดแถวนี้นะแถวนี้ถ้าเอาแบบตรงนี้นะ ถ้าจะดูตรงนี้นะ แถวเนี้ยแถวเนี้ยยี่สิบบาทนะครับยี่สิบผมให้ยี่สิบเลยนะ ถ้าอยากแบบดื้อจริง ๆ เลยนะครับ คือถ้าเกิดจะเสียทรงในรอบใหญ่ก็คือตรงเนี้ยยี่สิบนะครับยี่สิบแต่ถ้าเกิดสมมติหลุดตรงนี้ต้องเฮ้ยระวังแล้วแสดงไม่ใช่ละแสดงมันลงเด้งระวังมันจะลงพั่วแบบนี้เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมีจุดที่ยอมถอยจุดที่ยอมแพ้นะแต่ถ้าเกิดสมมติอ่ะมันไม่หลุดอ่ะมันยก low ยก high ขึ้นไปโอเคเบรกขึ้นไปเรื่อยๆค่อยๆไล่ทีละ step ไปเรื่อยๆ ซี พี เอฟ ซี พี เอฟ ก็เห็นไหมคุยกันมารอบนี้เห็นไหมเราดูภาพนี้เห็นไหมเราคุยกันมารอบนี้ใช่ไหม support อยู่ตรงนี้เห็นไหมเราไม่สามารถซื้อจุดต่ำสุดตรงนี้ ไปขายสูงสุดตรงนี้สามสิบเก้า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เราทำไม่ได้ แต่เราสามารถซื้อตอนนี้ครับ ยก low ยก high ขึ้นไป แล้วขายตอนหลุดตรงนี้ปึ้งออกมาเนี่ยเราได้แค่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์พอแล้วเห็นไหมครับ พอแล้วเราไม่โลภเทคนิคจะเป็นตัวที่ควบคุมไม่ให้เราโลภจนเกินไป ไม่ให้เรากลัวจนเกินไปนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าไม่ผ่านปึ้งลงมาเดี๋ยวมันลงมารอข้างล่างก่อนนั้น support อยู่แถวตรงนี้เพราะฉะนั้นหลุดตรงนี้ในเชิงเทคนิคคือการ take profit ถ้าหลุดตรงนี้คือการออกหมดนะครับ แต่ผมเลื่อนโซนนิดนึงนะครับ น่าจะเป็นแถวๆตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยโซนนี้นะแถวๆยี่สิบสามจุดห้าแถวๆตรงนี้นะครับโอเคนะเพราะฉะนั้น ซี พี เอฟ ก็ยังไม่เสียทรงถ้าไม่หลุดตรงนี้ แต่ถ้าใครถือมาจากข้างล่าง หลุดจุดตรงนี้คือจุด take profit ถ้าจุดตรงนี้คือจุด cut ออกหมด stop loss นะอ่ะ ที ที บี ที ที บี อ่าเป็นไงครับ ตอนนี้เห็นไหมผมบอกเห็นไหมตอนที่มันย่อลงมานะรอบนี้ ผมถึงบอกแนวต้านหุ้นตัวนี้อยู่ที่ สอง บาท เป็นแนวต้านทั้งเทคนิคและแนวต้าน fundamental เห็นไหมครับ ผมถึงบอกไง ขายหุ้นมี ห้า อย่าง หนึ่งใน ห้า คือขายเมื่อพอใจ ตอนที่มันขึ้นมาว่าโอ้ยพอใจแล้วขายไปเถอะมันชนแนวต้านแล้วถูกไหมครับ ไม่ขายเอากลับมาที่เดิมเห็นไหม <coughs> อย่าปล่อยให้กำไรกลายเป็นขาดทุน ลงมาเท่าทุนเราก็ไม่เอาเห็นไหมงั้นเรามองกรอบนี้เห็นไหมครับมองกรอบนี้มองกรอบนี้เห็นไหมเนี่ยเรามองกรอบนี้อ่าเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มยก low ยก high แล้วเห็นไหมยก low ยก high แล้วค่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆครับนะเลื่อนไปเรื่อยๆถ้าตราบใดที่ย่อมาแล้วไม่หลุดโซนเนี้ยยังไม่มีปัญหานะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเฮ้ยมันหลุดดูท่าทางมันไม่ไปมันลงมาเนี่ยปึ้งถ้าหลุดตรงนี้เราเฮ้ยเราเลิกก่อนเดี๋ยวเรากลัวมันเป็นมันไม่ผ่านแล้วเดี๋ยวมันลงขั้วอย่างเงี้ยไม่เอานะครับนะถ้าหลุดแถวเนี้ยเนี่ยหลุดแถวเนี้ยเฮ้ยระวังไว้ก่อนถ้าหลุดตรงนี้เลิกนะครับอ่ะเดลต้า เดลต้าเป็นไงอ่าเห็นไหมเพราะเดลต้ายังไม่ถึงจุด take profit นะ เห็นไหมถ้าเกิดใครซื้อรอบนี้เห็นไหมขึ้นย่อนะรอบนี้รอบนี้เราได้ตรงนี้นะปุ๊บเห็นไหมห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ละ ถ้าหลุดตรงนี้ take profit เราไม่สามารถขายที่ ห้าสิบสี่ หรอก แต่เรา take profit ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้ เพราะเดลต้าหลุดเนี่ย take profit ถ้าหลุดตรงนี้แสดงว่าไม่ขึ้นจริงละจบรอบ อ่าโอเคนะครับ ตัวถัดไปอ่าหลายคนสงสัยตัวนี้ โอ อาร์ โอ อาร์ นี่เห็นไหมณวันนี้ถ้าเกิดใครเรียนหุ้น turn around ยังไม่ turn around จะ turn around ได้หนึ่งต้อง break ตรงนี้นะต้องไปยืนตรงนี้ให้ได้ ณวันนี้กำลังเป็นจุดวัดใจ กระแสน้ำกำลังยื้อกัน ระหว่างกระแสน้ำที่กำลังผลักมันลง แต่กระแสน้ำที่กำลังดันดึงมันขึ้น เห็นไหมกำลังสู้กันอยู่ตรงนี้ ถ้าขึ้นไปได้ตรงนี้มันจะไหลเขาเรียกว่า continuous นะทฤษฎีดาวถูกไหมครับหนึ่งหุ้นมีเทรนด์อันที่สองพอเกิดเทรนด์จะไหลต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เรียก continuous เพราะฉะนั้น โอ อาร์ เนี่ยเห็นไหมกำลังยืนอยู่ว่าจะยืนได้ไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับถ้าเกิดว่าเราถือมาแต่ตรงนี้ถูกไหมครับ หลุดตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องพิจารณาก่อนอาจจะ take profit บ้างก็ได้ แต่ถ้าหลุดตรงนี้ครับถ้าเป็นผมเนี่ยเฮ้ย take ก่อน ถ้าหลุดตรงนี้ออกหมด เราอนุโลมให้ได้ย่อถึงตรงนี้นะครับเนี่ยแถวนี้ห้ามหลุดเห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติไม่หลุดยังไม่มีปัญหาครับ จริงๆอ่ะไม่ควรจะหลุดตรงนี้ แต่ถ้าดื้อสุดๆเนี่ยอนุโลมได้ถึงตรงนี้ เพราะฉะนั้นจุด take profit จุดแรกคือตรงนี้ จุดตรงนี้คือจุดออกหมด แต่ถ้าดื้อจุด take profit มารอ take ตรงนี้ จุดตรงนี้คือจุดออกหมด เห็นไหมครับ มันจะอยู่แถวๆโซนนี้นะเพราะฉะนั้นลองไปทำการบ้านกันเพิ่มนะอ่ะ อีกตัวหนึ่งแล้วกัน ตัวนี้ก็เป็นประกันตัวเดียวที่เราคุยกัน ที แอล ไอ นะ ที แอล ไอ เห็นไหม ถือมาปื๊บ เห็นไหม ก็ยังเป็น sideway up เห็นไหมครับ ตรงนี้ support ณ วันนี้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว เห็นไหมครับ target price ปรับขึ้นด้วย เนี่ย sideway up เห็นไหม sideway up กระแสน้ำมันไหลทางนี้ไง มันก็ง่ายดีครับ ลงมากระแสน้ำมันพัดขึ้น ลงมากระแสน้ำมันพัดขึ้น ถ้าแรงหน่อยก็พัดขึ้นขึ้นต่อแบบนี้ เห็นยังนะครับ เห็นไหมมองให้มันเป็นธรรมชาตินะ มองให้เป็นธรรมชาตินั้นอันนี้แนวรับอยู่แถวตรงแถวแถวตรงเนี้ยนะครับเนี่ยหาจุดแนวรับนะแต่ถ้าดีที่สุดแต่ผมมารอแถวแถวตรงเนี้ย แต่ถ้าไม่ไม่ไม่ลงมาไม่เป็นไร แนวรับอยู่แถวนี้ จุด cut ก็คือตรงนี้ ถ้าไม่หลุดโซนเนี้ยไม่มีปัญหา แต่ส่วนตัวผมชอบให้มันย่อลงมาตรงนี้ ถ้าไม่ย่อก็คือได้แค่นี้นะวันนั้นเราไปทำการบ้าน โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ